สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆท่านกันนะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าวันนี้นะครับ ก็วันนี้ครับก็จะมาเปิดกันต่อนะครับกับพุทธเจ้าสิบชาตินะครับหลวงปู่บุญมานะครับตอนที่2นะครับเดี๋ยววันนี้ครับมารับชมไปพร้อมกันพี่ชายชอบถูกใจรายการอย่างไรบ้างนะครับส่วนท่านใดนะครับอยากได้รุ่นแจ้งมาได้เลยครับพี่รุ่นละ250 บาทจับคู่เพียงแค่400 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมจะส่งฟรีครับนะครับนะวันนี้ทักมาได้เลยนะครับนะวันนี้เปิดกันตอนที่2นะครับนะ เดี๋ยวมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายวันนี้นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ID Line นะครับหรือสามารถโทรมาได้เลยนะครับนะเบอร์และ ID Line นะครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่ๆนะเดี๋ยววันนี้มาลองเลือกรับชมกันรายการแรกกันเลยครับรายการที่1ฮะขออนุญาตให้พี่นะฮะเปิดเลยแล้วกันครับสำหรับรายการที่1นะ EP เช้าวันนี้ฮะรายการที่1ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับกับรายการนี้ครับเป็นเนื้อรายการพิเศษรวมเนื้อครับคุยพื้นลงยาแดงครับเลขค้นเบอร์ตอง3ครับ เลขค้นเบอร์ตอง3พี่รายการพิเศษครับรายการนี้เอาไป250 บาทครับรายการที่1ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่2นี่ครับรายการที่2ขออนุญาตเปิดกันต่อเลยกันนะฮะ รายการที่2เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เพ้นท์ฮะโอ้โห สวยๆครับเพ้นสีนะครับเต็มสูบครับเลข code number ตรงนี้นะฮะหมายเลขอะไรเอ่ยนะครับขออนุญาตส่องกล้องนะฮะ รายการนี้ครับเป็นรายการที่3นะครับ เลข code number ตรงไหนเอ่ยนะครับ นวพิเศษ นะฮะอย่าบอกว่าเลขโค้ดโดนทับไปนะพี่นะมองไม่เห็นนะองค์เมื่อกี้ก็จะมองไม่เห็นนะฮะ นี่ฮะ หาเลขโค้ดไม่เจอครับพี่ นะครับไม่เป็นไรพี่นะเปิดแบ่งปันให้พี่ราคาเดิมครับ450 บาทนะครับเดี๋ยวต้องส่องอย่างละเอียดอีกทีครับนะ รายการนี้ครับรายการที่2ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่3นะครับ รายการที่3เปิดขึ้นมาครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อหาชนวนนะครับคุยพื้นลงยาแดงครับ นี่ฮะโอ้โห องค์นี้เลข code number ครับ เลข code number มองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับนะ เลข code number องค์นี้นี่ครับจะเป็นหมายเลขอะไรเอ่ยนะครับ หมายเลข17ครับรายการนี้ครับตอกพิเศษครับ รายการนี้แบ่งปันราคาเดิมครับพี่ชายนะครับ200 บาทพอฮะรายการที่3ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่4กับเนื้อมหาทองเหลืองผิวลุ้งครับเลข code number ตอง8ครับคุยพื้นลงยาฟ้าครับรายการพิเศษเลข code number ตอง8ครับองค์นี้ขอที่250 บาทพอพี่ตอง8ครับรวยรวยรวยครับนะฮะรายการที่4นะครับ250 บาทพอครับพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับเป็นรายการถัดไปครับเป็นรายการที่5 รายการที่5เปิดออกมาเป็นเพ้นสีครับโอ้โหหน้ากากสีนี่ฮะ เพ้นสีครับองค์นี้นะฮะเลขค้นเบอร์ตอง6องค์นี้เห็นชัดครับ องค์นี้เลขค้นเบอร์ตอง6เห็นชัดครับนะแบ่งปันราคาเดิมพี่ชาย450 บาทครับ450 บาทรายการเดิมครับนะเลขค้นเบอร์ตอง6นะครับสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่5นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6ว้าว รายการนี้เป็นเนื้อนวะชุบน้ำทองคำคุยพื้นลงยาแดงนะครับต่อโค้ดนะลุ้นต่อโค้ดนำเรื่อง60เหรียญเท่านั้นพี่นะ นี่ฮะ นี่ฮะ20เหรียญนะครับเลี่ยมกรอบไม้ครับโอ้โหนำเลิกจริงๆครับ นี่ฮะนวะนำเลิกเลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ครับเลี่ยมกรอบไม้ครับ แกะสลักนะฮะฉลุลายไทยครับรายการนี้นวะชุบน้ำทองครับ นี่ฮะ นวะชุบน้ำทองครับนะลุ้นต่อโค้ดนำเลิก20เหรียญเลี่ยมกรอบลายไม้ครับ นี่ฮะรายการนี้นวะครับนะผมแบ่งปันให้พี่นะครับรายการที่พิเศษครับนี่ฮะนำเลิกนะครับขอที่450บาทครับรายการที่6นะครับ ไปกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เปิดมาครับเนื้อมหาเนินคุยพื้นลงยาแดงครับเลขค้นเบอร์26รายการนี้นะครับผิวสวยๆผิวแมงทับเลยรายการนี้แบ่งปันที่200บาทนะครับดีครับองค์ไหน200บาทสามารถจับคู่35ได้เลยนะพี่นะ35 350บาทได้เลยนะพี่นะองค์ไหนนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่8ครับรายการที่8เนื้อชุบทองหลังเรียบลงยาแดงครับจะสร้าง10เหรียญครับ เซอร์ไพรส์จัดสร้างเพียงแค่10เหรียญฮะรายการนี้รายการที่8ครับนี่ฮะจัดสร้างเพียงแค่10เหรียญเท่านั้นนะครับนะ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับรายการนี้เอาไป350บาท350บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่8ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่9ครับรายการที่9มาฮะโอ้โหมาเพ้นอีกแล้วพี่รายการที่9มาเพ้นครับองค์นี้เลขค้นเบอร์หมายเลข2ครับ องค์นี้เลขค้นเบอร์หมายเลข2ครับโอ้โหเลข1ไปแล้วเมื่อวานครับวันนี้เลข2ครับรายการนี้จัดไปครับ450บาทราคาเดิมครับพี่รายการที่9นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองฝังเพชร CZ ครับเลี่ยมกรอบอิตาลีครับรายการนี้โอ้โห รายการชุบทองฝั่งเพชรนะฮะ นี่ฮะฝั่งเพชร1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหฝั่งเพชร10 เม็ดครับรายการนี้สวยๆครับ เนื้อชุบทองครับเลข code number หมายเลข11ฮะนะฮะใครรับแจ้งได้ครับรายการนี้ขอที่450 บาทขอที่450 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับไปกันต่อครับรายการถัดไปครับรายการที่11ครับรายการที่11เปิดออกมาครับโอ้โหรายการเดียวกันเลยพี่ รายการนี้เปิดมาเป็นรายการเดียวกันเลยครับพี่ เลขคนเบอร์นี้ครับหมายเลข29ครับ รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลข29ครับดูฝั่งโอ้โหสวยจัดรายการนี้ฮะรายการนี้รายการที่11นะครับ450 บาทนะครับถ้าอย่างนี้ได้จับคู่ได้800พอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่12ครับ รายการที่12ขออนุญาตแกะฮะรายการที่12ขออนุญาตแกะครับ รายการที่12เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห เนื้อเงินครับโอ้ยรายการเดียวเมื่อวานเลยนะพี่นะเนื้อเงินรายการเดียวเมื่อวานเลยครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สวยครับหมายเลข168ครับ เลข168ครับเล่นรวยทางเดียวครับพี่ชายนะรายการนี้เลขสวยเลยนะครับนะรายการนี้แบ่งไปนะฮะเหมือนเดิมพี่ชาย 1,500 บาทขอที่ 1,500 บาทผมจบให้ครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่12นะครับ ไปกันต่อลุยต่อครับสำหรับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่13 13รายการนี้เปิดขึ้นมาครับรายการนี้โอ้โหเดียวกันเลยมากันต่อเนื่องครับรายการนี้450 บาทเหมือนเดิมครับเลขคนเบอร์องค์นี้หมายเลข27ครับนะ450 บาทเหมือนเดิมครับรายการที่13นะครับ ต่อมาลุยกันต่อครับรายการถัดไปครับเป็นรายการ24ฮะ รายการที่14เปิดขึ้นมาครับรายการนี้ชุบทอง 24K ฝังพลอยน้ำเงินเต็มสังกติครับโอ้โหรายการนี้ก็สวยนะเลขคนเบอร์28ครับ888ครับเลขคนเบอร์พิเศษครับ888พี่นี่นะ 24K นะครับรายการนี้นะครับเอาไปองค์นี้นะจะสร้าง9เหรียญในโลกฮะเอาไปพี่ชายจะ400นะครับ400 บาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15รายการที่15เปิดขึ้นมาครับเนื้อเงินป่ะพี่โอ้โหรายการนี้2กษัตริย์ลายเสือครับ2กษัตริย์ลายเสือลงยาจีวรเลขคนเบอร์20นี่รายการนี้เอาไป250 บาทเอาไป250 บาทพอครับพี่ชายรายการที่15ไปกันต่อลุยกันต่อครับสำหรับรายการถัดไปครับรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาครับรายการนี้16เป็นเนื้อมหาชนวนลงยาเขียวเหนียวซับครับ นะครับขอดูเลข code number หน่อยพี่จ๋านะครับ เลขค้นเบอร์องค์นี้หมายเลข21ฮะ21ครับยาเขียวเนี่ยครับพี่ชายเอาไป200บาทนะครับเอาไป200บาทนะครับนะ200บาทจับคู่200กันได้นะครับนะเหลือเพียง35พอนะครับนะต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่17รายการที่17เปิดขึ้นมาครับรายการนี้ครับเป็นเนื้อทองเหลืองคุยพื้นลงยาฟ้านี่ครับเนื้อทองเหลืองขัดเงาคุยพื้นลงยาฟ้าครับรายการนี้200บาทจับคู่350บาทได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายไปกันต่อลุยกันต่อครับรายการถัดไปเป็นรายการที่18ฮะ รายการที่18เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อมหานวลคุยพื้นลงยาแดงลงยาพิเศษครับนี่ฮะองค์นี้ครับ เลขโค้ดเบอร์องค์นี้หมายเลข11ฮะเลขโค้ดเบอร์องค์นี้หมายเลข11ครับรายการที่18นะครับ200บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่19รายการที่19เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เนื้อชุบทองหลังเรียบคุยพื้นลงยารับลงยาไล่สีครับนะฮะลงยาไล่สีเลขโค้ดเบอร์นี้หมายเลข27นะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย350บาทพอพี่นะครับรายการที่19นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่20ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาครับรายการนี้ฮะ เป็นเนื้อฝังพลอยฟ้าครับนะจัดสร้างแค่9องค์ในโลกพี่ต่อโค้ดเบอร์ตอง4ครับรายการนี้เอาไป400บาทพอพี่รายการที่20นะครับตอนนี้ครับแบ่งปันให้พี่นะฮะ20รายการชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ